Another broken plate.
บักกี้สำรวจนะลูก นี่อุปกรณ์นะคะ แม่บ้านเขาเอามาเองหมดทุกอย่างเลย นี่ บักกี้ก็ มา ทำอะไรครับ มา QC โอ้ ใช่ไหมลูก ผ่านไหมครับ บ้านจะสะอาดนะชอบอีกแล้วนะเนี่ย คุณแม่บ้านก็เป็นแม่บ้านจาก Seekster นะคะ ก็เป็นบริษัทรับบริการทำความสะอาด แล้วก็มีซ่อมแอร์ ล้างแอร์ต่างๆด้วยนะคะ แต่หลักๆที่ขวัญใช้บริการเนี่ยก็จะเป็นการทำความสะอาดทั่วไปเนี่ยแหละ อย่างเช่นก็กวาดถูเช็ดกระจกหรือทิ้งขยะล้างจานหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะใช้บริการ ให้บ่อยขึ้น เพราะว่ามันก็สะดวกกว่าจริงๆ เพราะช่วงนี้คือก็เริ่มงานเยอะอีกแล้วนะคะ ก็เลยแบบไม่มีเวลาดูแลบ้านด้วย เราดูแลต้นไม้ด้วยตอนนี้ก็เลยแบบพอยิ่งต้นไม้เยอะเวลาดูแลบ้านก็น้อยลงนะคะ เพราะว่ารดน้ำต้นไม้บางทีก็หมดวันแล้ว ยังไม่รวมเปลี่ยนกระถางต่างๆอีกนะคะ วันนี้ก็เลยเรียกคุณแม่บ้านมาอีกนะคะ อันนี้เรียกเป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะคะ ช่วงนี้จะเรียกทีๆหน่อยคือเป็นแพ็กเกจนะคะ 4 ครั้งก็คือ 4 ครั้งต่อเดือนหรืออาทิตย์ละครั้งนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งที่2 ถ้าจบแพ็กเกจนี้ก็ตั้งใจว่ายังคงเรียกอยู่เหมือนเดิมแต่ลดเหลือแค่เดือนละครั้งแทนนะคะ ก็คิดไว้ประมาณนี้แหละ คิดว่าแค่นี้บ้านก็น่าจะแบบเอี่ยมอ่องละ แค่ช่วงนี้ต้องใช้บริการให้มาแบบอาทิตย์ละครั้งถี่หน่อย เพราะว่ามันไม่ได้ทำความสะอาดมาหลายเดือนตั้งแต่แบบก่อนโควิดเลยนะคะ เป็นคุณแม่บ้านนะคะ เป็นคนเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว คุณแม่บ้านน่ารักมากนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดแบบเนียบมาก คุณแม่บ้านตั้งใจทำงานมากเลยนะคะ คุณแม่บ้านทำงานที่ Seekster อยู่กับเขามาแบบนานแค่ไหนแล้วคะ เริ่มทำมากี่เดือนแล้วคะ
เดือนที่ 4 แล้วค่ะ
โอ้เดือนที่4แล้วนะคะ อันนี้อยู่ Seekster นะคะ ก็คุณแม่บ้านก็จะสามารถเลือกวันทำงานหรือเลือกวันลาวันนี้ไม่อยากทำงาน วันนี้อยากลาไปเยี่ยมคุณแม่ก็แค่กดไม่รับงานแค่นี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมก็คือสะดวกเหมือนกันนะคะ มันก็อารมณ์เหมือนงานฟรีแลนซ์นะคะ เราสามารถ manage เวลา manage ชีวิต balance ชีวิตครอบครัวชีวิตการงานของเราได้นะคะ อันนี้ก็เป็นงานที่ดีนะคะ Seekster ก็เป็นบริษัทของรุ่นน้องที่จุฬาของขวัญเองนะคะ ก็มาสนับสนุนกันได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ใช้บริการมาบ่อยตั้งแต่ทำบ้านนี้เสร็จใหม่ๆนะคะ ก็มาอยู่ครั้งแรกฝุ่นมันก็จะเยอะใช่ไหมเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็ใช้บริการแม่บ้าน Seekster เหมือนกันนะคะ ใช้เองนะคะ น้องโจซัดไม่ได้ขอให้รีวิว คุณแม่บ้านก็คือต้องเอาอุปกรณ์มาเอง เอาเนี่ยเครื่องดูดฝุ่น เอาพวกน้ำยาล้างมาเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือต้องจัดหาเองปะคะ
ก็หาเองแต่ผลิตภัณฑ์ใช้ของบิ๊กซอค่ะ
อ๋อเป็นแบรนด์ที่ดีเป็นยี่ห้อที่คิดว่าดีแล้วใช่ไหมคะแบบ
ใช่ค่ะ โอเคไปทำบ้านไหนลูกค้าก็ชมนะคะ
ชมว่าสะอาดหอม
ใช่หอม
โอ้
ฟังแล้วก็ชื่นใจ
ก็คือดิสซอนี่คือใช้อะไรบ้างน้ำยาล้างห้องน้ำ
มีล้างห้องน้ำมีเช็ดกระจก มีน้ำยาฆ่าเชื้อ
โอ้
น้ำยาถูพื้น
อ่า แล้วเมื่อเทียบแล้วเนี่ยหลังจากที่ออกมาอยู่กับ Seekster แบบว่ารับงานเลือกรับงานเองอะไรอย่างเงี้ยเอองานหนักกว่าไหมแบบแต่ละบ้านรู้สึกจุกจิกกว่าตอนสมัยอยู่บริษัทไหมคะ
เป็นบางบ้านนะคะบางบ้านลูกค้าก็น่ารักแต่ทำงานประจำบางครั้งมันก็เหมือนกันนะพอๆกันแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วอะ Seekster มันก็ดีตรงที่ว่า
อ่า
ถ้าบ้านไหนที่เราคิดว่ามันไม่โอเคเราก็ไม่กดรับ
ไม่กดซ้ำ เหมือนงานฟรีแลนซ์ค่ะทุกคน <laughs> นี่ก็โอเคแล้วเป็นไงคะรายได้แบบถือว่า
รายได้เฉลี่ยแล้วอะเวลาทำเวลาชั่วโมงเราอาจจะไม่ถ้าคนที่ ขยันหรือว่าคนที่เขามีรถขับมันก็จะได้เยอะกว่าแม่บ้านบริษัท
อ๋อจะรับงานได้เยอะกว่าไปไหนก็ได้ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
แล้วมันสมัยเนี้ยเนาะหลายคนคือแบบไม่ได้ต้องการแบบงานที่มั่นคงขนาดนั้นแล้วบางทีงานบริษัทก็ไม่ได้แบบมั่นคงแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมใช่ไหมอย่างนี้ก็แบบเออเราได้ซื้อเวลาให้กับตัวเองเนาะขวัญก็ชอบทำงานอย่างเงี้ยอืม
ซื้อเวลาซื้อประสบการณ์ ทุกอย่างเนาะทุกอย่างมันก็มีปัญหาแต่ทุกอย่างก็มีทางออก
เนาะ เนาะ อ๋อ <laughs> คุณแม่บ้านทัศนคติดีมากค่ะ
เรางานทำงานที่ไหนก็เหมือนกันแต่แค่เราทำให้เต็มที่ในงานที่เรารับมาแค่นั้นพอ้
อ่า โอ มีข้อเสียไหมคะเมื่อเทียบกับงานประจำตอนนั้นทำ Seekster มีข้อเสียไหมคะ
อย่างตั้งแต่ทำมาก็ยังนะคะ
โอ้ยังไม่เจอนะคะ
ยังไม่เจอแอดมินก็น่ารักก็โอเคอ่ะเพราะว่ามีปัญหาอะไรเรื่องงานเนี้ยแล้วก็จะมีไลน์กลุ่มที่คอยถามกันก็เลยปัญหาแก้ได้ค่ะ
อืม โอ้แก้ปัญหาได้แล้วก็แก้ได้แบบโอเคไวอะไรอย่างนี้อืมอันนี้คุณลูกค้าเองก็ต้องเวลาใช้บริการก็ต้องแบบเนาะแจ้งคุณแม่บ้านได้เลยนะคะว่า
ก็เลยโอเค ค่ะ
อยากให้แม่บ้านทำตรงไหนเป็นพิเศษเขาจะได้แบบ ออกมาถูกใจเรานะคะ ช่วงนี้แบบมีคนเรียกเยอะไหมคะ
ตอนนี้มีทุกวันค่ะงานเยอะ
เนาะแต่แบบแต่ช่วงโควิดน้อยไหมแบบ
ช่วงโควิดอ่ะ ก็มีบางๆอะค่ะ
อืมก็คือน้อยลงน้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้แต่ก็ยังมีงาน
อ่า อ่า เนาะมันก็เป็นแบบเสน่ห์ของอาชีพฟรีแลนซ์นะคะแบบเราทำเยอะเราก็ได้เยอะอะถ้าเกิดช่วงนี้เรายังไหวอยู่ร่างกายยังได้อยู่ก็ทำเยอะอะ
ใช่ ค่ะ
มักกี้สนใจ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นขนน้องแมว <laughs> ขนเยอะมากเขาชอบนอนบนพรมหรืออะไรเงี้ยไอตัวขาว
อะไรที่นุ่ม
ใช่ตัวขาวไอถุงผ้าที่ดูขนเยอะๆนั่นน่ะก็คือเขานอนเขาทุกวันเลยนะวางไว้ส่วนไหนของเตียงเขาก็จะตามไปนอน แล้วรู้จัก Seekster ได้ไงคะ
ๆทางเฟซค่ะพอดีไปนั่ง
Facebook อ๋อมันเหมือนกับมันยิงกลุ่มเป้าหมายไปที่คุณแม่บ้านแน่เลยเป็นยิง ad โฆษณามาปะคะเจอจากโฆษณาปะ
เจอโฆษณาของ Seekster ค่ะก็เลยเข้าดู
อ๋อคือมันเข้ามาทาง Facebook โอ
ใช่ค่ะก็เลยกดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็เลย
้ อ๋อ อ๋อลองสมัครดูเอออืมแล้วแบบเขามีขั้นตอนในการตรวจสอบแม่บ้านอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ลองสมัครดู มีนะคะเพราะว่าประวัติทุกอย่างคืออย่างที่ตอนที่ไปอบรมอ่ะแอด ฝ่ายอบรมก็บอกว่าทุกอย่างคือ เอาผ่านเขาก็ประวัติเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรแล้วอะเรียบร้อย
อืม อ๋อ
ว่าใครมีประวัติดีไม่ดีก็จะ
ประวัติอาชญากรรมอืมก็คือเขาจ่ายเงินเป็นเดือนละครั้งมาให้หรือยังไงคะ
ตรวจสอบได้ เป็น 15 วันออกทีนึงค่ะ
อ๋อครึ่งเดือนเดือนละ2 ครั้งอืม
ค่ะทุกวันที่ 13 กับ 28
ก็โอเคนะเพราะสมัยทำงานบริษัทก็น่าจะได้แค่แบบสิ้นเดือนอย่างเงี้ยเดือนละครั้ง
สิ้นเดือนค่ะ
อันนี้เราก็ได้แบบ
เดือนละครั้ง
บริหารเงินง่ายขึ้น อันนี้คุณแม่บ้านเอาแบบ
ผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะ
ค่ะมาเยอะมาก อันนี้ค่ะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ซึ่งมันพิเศษยังไงคะมันแตกต่าง
เวลาไปเช็ดกระจกมันก็จะไม่มีขน เวลาไปทำความสะอาดมันจะไม่มีขนติดอะค่ะ
อ๋อ
มันก็ทำให้การทำงานเร็วขึ้น
อ๋อ เร็วขึ้นเออ อย่างอันเนี้ยเวลาเราต่อให้เราทำความสะอาดเองเต็มที่เราก็ได้แค่แบบดูดฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเช็ดกระจกมันไม่มีทางสะอาดเท่าให้มืออาชีพเขามาเช็ดให้อย่างเงี้ยนะคะนี่คือที่นอนที่คุณแม่บ้านมาช่วยจัดให้นะคะจริงๆคืออาทิตย์ที่แล้วเละเทะกว่านี้อีกแต่อาทิตย์ที่แล้วคุณแม่บ้านช่วยจัดมาให้แล้วอาทิตย์ที่แล้วคือแบบ ขอบตรงนู้นคือหลุดลุ่ยออกมาหมดเลยนี่คือคุณแม่บ้านช่วยทำให้ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ
Another broken plate, another called off date. We never seem to get it right. Another heart attack, words that we can't take back. We are the reason opposites attract. Once you slam the door on the second floor, I regret it.
ตอนนี้นะคะก็ใช้บริการคุณแม่บ้านเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่บ้านก็กลับแล้ว นี่ก็เป็นตัวอย่างของสภาพห้องหลังจากที่คุณแม่บ้านได้ทำความสะอาดและจัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเตียงนอนนะคะ อันนี้คือขวัญเพิ่งเอามาวางตรงนี้นะคะ ชูก้าชอบไหม โอ้ <laughs> เดี๋ยวพวกต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวขวัญจะต้องจัดใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่งซื้อเชลฟ์มาเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ย ที่ยังไม่ได้แบบ repositioning ต้นไม้ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ คุณแม่บ้านเขาก็จะแบบไม่ค่อยกล้าจัดใหม่อะไรเยอะ เพราะว่าหนังสือเราก็เยอะแล้วก็ นี่ห้องน้ำนะคะ คุณแม่บ้านก็ช่วย จัดและทำความสะอาดให้นะคะ ก็ ดูแบบสะอาดน่าใช้มากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเชลฟ์ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเอาต้นไม้มาวางนะคะ ก็เดี๋ยวรอขวัญว่างๆจะจัด แล้วก็เดี๋ยวทำ room tour พร้อมกับพาชมต้นไม้ต่างๆของขวัญนะคะ ตามนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของผลงานของคุณแม่บ้านนะคะ ที่คุณแม่บ้านได้ช่วยทำความสะอาดให้ขวัญนะคะ ก็อันนี้เป็นบริการคุณแม่บ้านจาก Seekster นะคะ ก็ข้อดีก็คือเราเนี่ยก็ไม่ต้องมาจ้างแม่บ้านประจำนะคะ แล้วก็คือเหมือนกับเราถ้าเกิดเราจ้างแม่บ้านประจำเนี่ยเขาก็ต้องทำงานแบบทุกวันหรืออยู่กับเราด้วยบางทีก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาด้วย อย่างเช่นค่าอาหารของเขาหรืออะไรที่เราจะต้องดูแลเขาเนาะ อันนี้ก็จะแบบทาง Seekster จะดูแลแล้วก็จัดระบบนัดตารางงานคุณแม่บ้านให้เราเลยนะคะ แล้วก็เราก็แค่อยากแบบให้แม่บ้านมาวันไหน เราก็แค่กดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ เราก็จะคำนวณราคาได้เองเลยว่าจะใช้บริการกี่ชั่วโมง บ้านเราพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เราก็เลือกเอาได้เลยว่าอยากจะให้เขามาวันไหนเวลาไหนนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยสามารถ manage คาดการณ์ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับการดูแลบ้านตรงส่วนนี้ได้เลยนะคะ ขวัญก็คิดว่ามันสะดวกมากๆนะคะ เพราะว่า Seekster เนี่ยเขาก็ดูแลแม่บ้านให้เองด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายแล้วก็ control ได้ แล้วก็ ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ก็คุณแม่บ้านทุกคนเขาก็มีการแบบคัดกรองมาแล้วอย่างดีนะคะ ว่าไม่มีประวัติอาชญากรรม แล้วก็เท่าที่เจอมาต้องบอกเลยว่าเขาอบรมมาแล้วนะคะ ก็คือน่ารักมาก nice มากทุกคนก็ทำความสะอาดได้เนียบโอเคมากๆ แล้วก็นิสัยน่ารักกันทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคุณพี่วันนะคะที่อยู่ในคลิปวันนี้ของขวัญนั่นเองนะคะ อันนี้บ้านก็สะอาดเรียบร้อยขึ้นน่าอยู่มากๆเลย คิดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะได้ทำ room tour ให้แบบเพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ไม่รู้ว่า บ้านจะรกอีกครั้งก่อนที่ขวัญจะแบบว่างทำ room tour หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องจัดต้นไม้ให้เรียบร้อยก่อนตามที่บอกตะกี้เพื่อทำ room tour ด้วย ก็ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ว่าเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าขวัญจะมาอัปเดตแล้วก็จะมาพาชมบ้านกันอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย